สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Pinkplayroom นะคะ วันนี้หนังสือที่นำจะนำมารีวิวก็คือ เรื่องนี้หนูตอบได้ รอบรู้เรื่องอวกาศค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ Pinkplayroom กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนังสือที่เราจะเอามารีวิวก็คือ เรื่องนี้หนูตอบได้ตอนรอบรู้อวกาศค่ะ ของสำนักพิมพ์อมรินทร์นะคะ เดี๋ยวขอไปดูข้างหลังกันก่อน คืออันนี้เขียนโดยคุณ เค ที เดนส์ และวาดภาพประกอบโดยคุณปีเตอร์ ดอนเนลี ออกแบบโดยซูซี่ แอนริสัน และแปลโดยคุณสิทธิพร ยะคะนบนะคะ จากสำนักพิมพ์อมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดนะคะ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โดยหนังสืออันนี้ค่ะจะมีหลายซีรีส์เลยนะคะ เรามาดูอันนี้กันก่อน อันนี้นะคะเปิดมาเป็นหนังสือแบบมีลูกเล่นนะคะ ก็จะเหมาะกับน้องๆที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองแล้วนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากอวกาศ เริ่มต้นจากที่ไหนไปดูหน้าที่หนึ่ง ดาราจักรคืออะไร ดูหน้าที่สอง สาม ทำไมโลกถึงหมุนรอบดวงอาทิตย์ เท่าไหร่อย่างไร ลอยดาวเคราะห์ลอยอยู่ได้อย่างไร นักบินอวกาศกลับบ้านได้อย่างไร ใครคือมนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปบนอวกาศ แล้วก็จริงหรือเปล่า เธอจะเป็นมนุษย์อวกาศได้ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ลองดู ก็จะมีแผ่นเปิดเยอะมากๆเลย อันนี้ก็คือที่ไหน โลกของเราอยู่ตรงไหนนะคะ นักบินอวกาศเดินที่ไหน จรวดบินขึ้นจากที่ไหนนะคะ หรือว่าอวกาศเริ่มต้นจากที่ไหนนะคะ หน้าต่อมาอะไรทำให้ฉันลอยได้ สถานีอวกาศมีอะไร วันหนึ่งหนึ่งนักบินอวกาศทำอะไรบ้าง นี่คืออะไร รถสำรวจนั่นเองนะคะ ดาราจักรคืออะไร มีหลายรูปแบบเลย ในอวกาศมีอะไรอีกบ้าง ดาวฤกษ์ทำมาจากอะไร ฉันเห็นอะไรบนท้องฟ้าตอนกลางคืน คอสโมนอตคืออะไร อืม อันนี้นะคะ ระบบสุริยะคืออะไร ทำไมอ่า ทำไมเราต้องเดินทางไปอวกาศด้วย ทำไมโลกถึงหมุนรอบดวงอาทิตย์ ทำไมดาวเคราะห์บางดวงถึงมีวงแหวน ทำไมฉันมองไม่เห็นดวงดาวในตอนกลางวัน ทำไมดวงจันทร์ถึงเปลี่ยนรูปร่าง ทำไมนักบินอวกาศต้องใส่ชุดอวกาศ ทำไมนักบินอวกาศต้องดำน้ำด้วย นะคะ นี่ ทำไมนักบินอวกาศเหล่านี้ถึงอยู่ในถ้ำ อืม นะคะ อย่างไรและเท่าไร นักบินอวกาศกลับมาที่โลกได้อย่างไร มีดวงดาวอยู่มากมาย อยู่มากเท่าไหร่ ดาวเคราะห์ลอยอยู่ในอวกาศได้อย่างไร จรวดทำงานอย่างไร ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะขึ้นไปถึงอวกาศ น้อยกว่า สิบ นาที โอ้ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ดวงจันทร์ส่องแสงได้อย่างไร ก็คือแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเอง เราจะท่องไปในอวกาศได้ไกลเท่าไหร่ อืม มีคนมากเท่าไหร่ที่เคยไปดวงจันทร์ สิบสอง คน ผู้คนรู้เรื่องอวกาศมา มากมายได้อย่างไร อืม ผ่านกล้องโทรทัศน์กำลังขยายสูงนั่นเอง นักบินอวกาศเข้าห้องน้ำอย่างไร ใคร ใครอยู่ ใครเคยอยู่ในอวกาศนานสุด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด วัน โอ้ นักบินอวกาศอยู่เป็นปีเลย ใครเดินบนดวงจันทร์เป็นคนแรก อืม ใครประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ ใครคือคนนี้ นั่นสิ ใครคือคนนี้ แคปซูล ของไลกา แล้วไลกาคือใครล่ะ สุนัขอวกาศของรัสเซียนั่นเอง ไลกาเป็นสัตว์ตัวแรกที่ได้ขึ้นไปโคจรรอบดาวโลก อืม ใครประดิษฐ์จรวด ใครวางแผนภารกิจบนอวกาศ ผู้หญิงที่ได้ไปอวกาศคือใครคนแรก ผู้ที่ได้ไปอวกาศคนแรกคือใคร ยูริกาการิน โอ้ ชื่อคุ้นๆนะคะเนี่ย จริงหรือเปล่า ตอนนี้มีใครอาศัยอยู่ในอวกาศหรือเปล่า ก็มีนะคะ นักบินอวกาศอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ดาวเคราะห์ทุกดวงทำจากหินหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ดาวพุธ ดาวศุกร์ นี่ไล่ไปเรื่อยๆ โลก อังคาร พฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัส เนปจูน มนุษย์จะไปดาวดวงอื่นได้จริงหรือเปล่า นักบินอวกาศโทรกลับบ้านได้จริงหรือเปล่า ฉันจะไปเป็นนักบินอวกาศได้หรือไม่ ต้องทำยังไง มีเอเลี่ยนอยู่ในอวกาศจริงหรือเปล่า ในอวกาศมืดมากจริงหรือเปล่า อืม อวกาศจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่า ก็เป็นหนังสือที่ เป็นความรู้พื้นฐานที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เล่มนี้เหมาะสำหรับน้องๆที่เริ่มสนใจเรื่อง อวกาศนะคะ มีความรู้แล้วก็มีลูกเล่นเปิดปิดได้ค่ะ เรื่องนี้ก็แนะนำนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ และสวัสดีค่ะ